เซลเบลอีซูซุเฮียซ้งค่ะวันนี้นะคะมี FC แล้วก็คุณลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะว่าเวลาเตรียมรถส่งมอบนะคะ แต่งรถซิ่งเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เซลเบลจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมขั้นตอนนะคะ การแต่งรถ แล้ววันนี้นะคะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะ นั่นก็คือรุ่น CAB4 Highlander เกรด Z นะคะ เราไปกันเลยจ้า รถทุกคันนะคะที่แต่งซิ่งนะคะ เราแต่งที่โชว์รูมนะคะ ไม่มีการขับรถออกไปข้างนอกนะคะ เพื่อความปลอดภัยของรถคุณลูกค้าค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว มากันเลย แล้ววันนี้นะคะ รถของคุณลูกค้าเซเบลนะคะ บอกแล้วว่าเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะนั่นก็คือรุ่นนี้เลย
ล้าวไหม
Cab 4 Highlander เกรด
โอ้ย
Z สีขาวมุกนะคะ น้องหมวยนะคะ น้องเอกนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ request มา
มันเป็นจากโรงงานมาเนี่ยทั้งล็อตเลยมั้งหาย
แม็กและยางนะคะ เป็นพิเศษเลยแล้วก็มีการจัดทรงด้วยนะคะ ระหว่างรอช่างนะคะ ทีมงานพี่พลเตรียมของนะคะ
แถวแถวศูนย์นิสุเสนาเลยพี่
เดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศโดยรวมกันเลยจ้า จะบอกว่านะคะ วันวันหนึ่งเนี่ยที่อีซูซุเฮียซ้งเนี่ยเราแต่งรถซิ่งไม่ต่ำกว่าวันละ 20 คันนะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานแต่งรถซิ่งนะคะ แต่งหล่อนั่นเอง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ พี่พลธนพลยางซิ่งนะคะ ที่ดูแลการแต่งซิ่งทุกขั้นตอนเลย เดี๋ยวเราไปหาพี่พลกันเลยจ้า ไปดูบรรยากาศกันนะคะ
ผมอยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารครัวคุณหญิง
นี่เลยค่ะ ที่บอกว่าวันละ 20 คันเนี่ยมีอยู่จริงนะคะ อันนี้คือตอน
มืดแน่วันนี้
เที่ยงแล้วนะคะตอนเช้าไปแล้ว1ล็อตนะคะ แล้วก็ล็อตนี้จะเป็นล็อตของช่วงตอนบ่ายนะคะ
ครับ
เรามาดูรุ่นที่
ผมก็เสนาเหมือนกัน อยู่ตรงแถวโรงเบียร์เนี่ย
ลูกค้าติดกันเยอะมากเลยนะคะนั่นก็คือในส่วนของยกสูงเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะใส่เป็นตัว
อ๋อ
TE ก้านยกสีดำนะคะ สีดำเนี่ย
ใช่พี่
คือเข้ากับรถทุกสีเลยนะคะ นี่โอ้โหเรียงรายกันเลยนะคะ1
ไปเทียบเอา
2 3 4 5น่าจะ
ร้านพี่ตั้งศูนย์ด้วยแล้ว
ล็อตนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าประมาณ 10 คันนะคะ
ผมก็ไปตั้งหน้าโรงเบียร์พี่แต่ หน้าโรงงานเบียร์ช้างแต่เวลาไปตั้งเขาจะรู้ถ้าเป็นรถร้านผมไปอ่ะ
เดี๋ยว เรากำลังเตรียม ของคุณลูกค้ากันว่าเป็นแม็กลายไหนยางอะไรนะคะ
เขาจะเป๊ะหน่อย เพราะถ้าไม่เป๊ะเดี๋ยวผมเคมขยับคันนี้ออกก่อน โอ้ปวดหัวชิบหายเลยกับไอ้คันนี้นี่
นี่ 1 2เป็นติ ตอนรถเรากำลังจะขึ้นหอยแล้วนะคะ เราอยู่กันที่ จุดแต่งรถก็คือศูนย์บริการนั่นเองนะคะ เพราะรถทุกคันต้องขึ้นหอยนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนรองเท้าใหม่ให้น้องค่ะ รุ่นนี้เรียกว่าแม็กรุ่นอะไรพี่
VF
VF
01ครับ
VF01
ใช่ครับตัวนี้เป็น VF 01
อันนี้พี่พลพูดยาวๆได้เลยนะว่าเพราะว่า จะเป็น YouTube จ้ะ 01อ่ะโอเค มาค่ะ แน่ แล้วตอนนี้นะคะเซลเบลก็อยู่กับพี่พลธนพลออโต้แม็กนะคะ พี่พลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพา FC แล้วก็คุณลูกค้าที่ถามกันมาหลายท่านว่าเราแต่งหล่อรถกันยังไงขั้นตอนแต่งกันยังไงบ้างนะคะ
ได้เลยครับผม
สำหรับคันนี้เนาะก็เป็นรถของเซเบลเองเนาะพี่พลเนาะก็
ใช่ครับ
เป็นรถน้องหมวยน้องเอกนะคะ request มาเป็นแม็กนะคะ รุ่น
ตัวนี้จะเป็น VF 01นะครับสีดำเงาขอบ
ค่ะ
18 นะครับผม
แล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางดีเซนติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่พลขาข้อดีของยางดีเซนตินี้มันเป็นยังไงบ้างคะพี่
คือต้องบอกก่อนว่ายางตัวนี้คือเป็นยางไทยดีเซนตินะครับ
ค่ะ
เป็นตัว RT หรือ AT นะครับ
อืม
ซึ่ง ในคนที่เล่นรถคนที่ชอบแต่งรถเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่ายาง
ค่ะ
AT หรือ RT เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะมีเสียงดัง แต่สำหรับเจ้าตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เสียงไม่ดังครับ
ค่ะ
เจ้าตัวนี้เสียงจะ แทบจะไม่มีเลยดีกว่านะครับ
เรียกว่าเงียบแล้วก็นุ่มเกาะถนนได้ดีเนาะ
ใช่ครับแล้วก็
ได้ทั้งทุกสภาพถนน
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบ
ค่ะ
หรือว่าถนนลุยสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกตินะครับ ตัวนี้
โอเคค่ะ
ถือว่าเป็นตัวตอบโจทย์เป็นตัวขายดีตัวหนึ่งเลย
ค่ะ
นะครับ
แล้ววันนี้พี่พลแอบกระซิบนิดนึงก่อนที่เราจะพาไปดูตอนจบเลยว่า วันนี้เราจะจัดทรงประมาณไหนแบบไหนคะ
ถ้าสำหรับถ้าเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือ
ที่นิยมกัน
ที่นิยมกัน
จัดทรงแล้วหล่อ
ถ้าจัดทรงแล้วแบบหล่อๆใช้งานนะครับ ก็ผมแนะนำให้เป็นสเต็ป ย้ายแหนบหน้า1หลัง 3นะครับ
ค่ะ แก้เพลางัดเพลายันให้เรียบร้อยด้วย
ใช่ครับผมรับประกันช่วงล่างให้2 ปีเต็ม
โอ้โห
นะครับ มีปัญหาทางร้านดูแลให้ทุกอย่างนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวแต่งรถกับเซลเบลนะครับเซลเบล
ค่ะ
แต่งรถกับร้านผมดูแลให้เต็มที่ครับ2 ปี
ใช
มีปัญหามาลูกค้าไม่ต้องเสียเงินสักบาทครับ
่ค่ะ เข้ามาที่โชว์รูมเฮียซ้งได้เลยใช่ไหมคะเพราะว่าพี่พลเนี่ยจะเข้ามาที่โชว์รูมเราทุกวันอย่างที่เห็นเลยค่ะก็ที่แม็ก
ทางร้านรับผิดชอบให้หมด ใช่ครับผม ใช่
เรียงรายตรงนี้นะคะวันวันหนึ่งก็หลายสิบคันนะคะแล้วก็
วันนี้น่าจะอยู่โชว์รูม
ทั้งวัน
ยันทั้งวัน
ยันมืด
ยันมืดครับ วันนี้น่าจะยันมืด
โอเคค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะคะมาชมว่า น้องแต่งมานะคะกับแม็กกับยางตัวนี้นะคะ แล้วก็จัดทรงหน้า1หลัง3นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างจะหล่อขนาดไหนนะคะ ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันจ้า แต่งหล่อเรียบร้อยค่ะ พร้อมส่งมอบนะคะ ตามคำสัญญาค่ะเซเบลพาชมนะคะว่าน้องแต่งหล่ออะไรไปบ้างนะคะ เรามาดูในส่วนของล้อแม็กกันก่อนเลยนะคะสำหรับน้องนะคะคันนี้เลยนะคะ ใส่แม็กก้าน Y นะคะ หรือเรียกว่ารุ่น VF01 นั่นเองนะคะ ส่วนยางนะคะก็จะเป็นในส่วนของยางดีเซนตินะคะ จัดทรงอยู่ที่หน้า1หลัง3นะคะ พร้อมแก้เพลางัดเพลายันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกไฮคูลรอบคันนะคะ ความเข้มอยู่ที่ 60% นะคะ รับประกันนานถึง 7 ปีเต็มค่ะ และยังไม่จบนะคะสำหรับน้องนะคะ เรายังติดตั้งในส่วนของ ล็อกเทคนะคะ หรือเรียกว่าตัดสตาร์ทนั่นเองและที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวล็อกท้ายนะคะ ตัวนี้อยู่ในโปรด้วยนะคะเซเบลแถมให้ทุกคันนะคะ มาดูในส่วนของล็อกท้ายนะคะ ที่เซเบลติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ก็กรณีที่รถล็อกนะคะ ฝาท้ายล็อกนะคะ ถ้ารถปลดล็อกปุ๊บนะคะ ฝาท้ายก็ปลดล็อกค่ะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลยนะคะ อยู่ในโปรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจสายซิ่งกันไหมคะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่มีแนวทางการแต่งรถนะคะ หรือว่าต้องการรถอีซูซุป้ายแดงเป็นคันแรกนะคะ ก็สามารถสอบถามและปรึกษาแนวทางการแต่งได้นะคะ เซลเบลยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไข ในส่วนของท่านใดนะคะ ที่สนใจรถอีซูซุป้ายแดงนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามและปรึกษากับเซลเบลอีซูซุซอแสงมงคลได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นรวมถึงเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะคะ เซลเบลยินดีให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้ววันนี้นะคะฝาก FC ทุกท่านรวมถึงคุณลูกค้าของเซลเบลนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลเบลด้วยนะคะ อยากชมรีวิวคลิป รถรุ่นไหนนะคะของ Isuzu ป้ายแดงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซลเบลจะมารีวิวนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมาเจอกันในรุ่นอะไรนั้นฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้เซลเบลอีซูซุซอแสงมงคลอีซูซุเฮียซ้งขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ